เอามาเจออีกจุดหนึ่งละโอ้จุดนี่งามเลย แต่ว่าจะฉ่ำฝนมากเพราะว่าฝนมันตก เมื่อวานสองวันที่แล้ว วันนี้ได้กินเห็ดอ่อนๆนะทุกคน แมวเดี๋ยวให้แมวตัดตรงนั้นให้พี่แล้วกันเพราะแมวอยู่ฝั่งนั้น ขึ้นไปต่อจ้ะทุกคนวันนี้ พาทุกคนมาเดินเขากันนะ อันนี้คือเดินเขาจริงๆนะเดินเขาหาเห็ด เพราะเราเดินขึ้นภูเขากันเป็นจุดๆเลยค่ะ ได้แล้ว
เหี้ย ไหวไหมมา
ได้อยู่ เอานี่มา โอ้โห แรงดีมาก เพราะว่าลุยสุดๆแล้วดู
โอ้ my god
เออ
สุดยอดเลย
ดูหญ้าเจ้าชู้ออก อันนี้คือ งานใหญ่เลยนะเนี่ย แกะหญ้าเจ้าชู้ออกขาเนี่ย ธัมโมสังโฆ อีหญ้าเจ้าชู้จ้ะ สวัสดีตอนเช้าๆค่ะทุกคน ป่าหลังฝนตกวันนี้นะคะ ชุ่มชื้นมากเลยค่ะ เราไปเก็บเห็ดกันต่อนะคะ ไปกันเลยค่ะ มาลุ้นกันนะว่าวันนี้เราจะได้เยอะหรือเปล่าเนาะ ไปเข้าไปขวัญเจอตรงนั้นละข้างหน้านั่นละ เข้าไปกันเลยค่ะ ดินกำลัง กำลังชุ่มๆ ป่าหลังฝนตกนะ ชุ่มชื้นมากเลยทุกคนนี้เจอแล้วค่ะ จุดแรกค่ะ จุดแรกจุดแรก ได้อยู่นะคะ ตัดเอาเนาะไม่อยากกระเทาะเปลือกไม้นะคะ อ่ะเสร็จแล้วเราก็จะรวบนะคะ อือหือ เห็ดมันชุ่มน้ำนะทุกคน ฝนมันเพิ่งตกเมื่อวานนะคะ อ่ะได้อยู่ค่ะได้อยู่ เอาไปแกงเนาะ หาถุง โอ้ย อีหญ้าเจ้าชู้นี่ก็เห็นไหมทุกคนเอ้ย ดูมันติดดีมากเลยเห็นไหม เดินเข้าไปก็โดนอีก อ่ะใส่ลงไป เดี๋ยวขวัญเห็นอีกจุดหนึ่ง ตรงนั้น ตรงนั้นจะดอกใหญ่อยู่ เดี๋ยวขวัญจะเข้าไปเอาตรงนั้น โอ้โห ตรงนั้นดอกใหญ่มากทุกคน แล้วก็อันนี้มันเห็นไหม แห้งเน่าไปเลย โอ้โห ตรงนี้แก่มากๆ ปล่อยเป็นเชื้อไปแล้วกันนะคะ ดูสิ โอ้โห ทุกคนมันโดนน้ำแล้วมันฉ่ำไปเลย แล้วก็ อ่ะ ปล่อยเป็นเชื้อไปนะคะ ตรงนี้ อ้าว อันนี้ได้อยู่เนาะ สวยกำลังดีทุกคน แล้วก็อันนี้เนาะ งามอยู่นะคะ งามอยู่เนาะ ตรงนี้มันยังเล็กๆอยู่เลยอ่ะ มันยังเล็กๆอยู่อ่ะ คือมันเล็กเกินน่ะเนาะ ไม่อยากเก็บนะ ใช่ เอามาเจออีกจุดหนึ่งละ โอ้ จุดนี้งามเลย แต่ว่าจะฉ่ำฝนมากเพราะว่าฝนมันตก เมื่อวานสองวันที่แล้ว เคลียร์พื้นที่ก่อนเนาะ อืม งามงามงาม จุดนี้งาม โอ้ย โชคดีนะเนี่ย เห็ดอ่อนๆนะเนี่ย เราก็ยังมีสิทธิ์ได้กินเห็ดอ่อนๆนะวันนี้ โอ้ย ตายละ ข้างหลังนะเหมือนมันเป็นไอ้เห็ดไอ้นั่นน่ะ ฟีเซนแบ็กอะแมว
อืม
หนึ่งดอก วันนี้มากับน้องแมวเช่นเคยนะคะ ทุกคน มากับน้องแมว ยู เอส เอ นะคะ มาลุยป่ากันอีกแล้วค่ะ เดี๋ยวขอเคลียร์พื้นที่ก่อน แล้วค่อยเก็บนะ เพราะว่ามันจะมีพวก หนามดอกกุหลาบ
กุหลาบ
ใช่ งั้นพี่จะเริ่มเก็บตรงนี้ก่อนละ หามีดก่อน
ตามรอยกวางไปตรงนั้นน่ะ
เออ ไปเลยแมวเข้าไปดูข้างใน โอ้ย อันนี้ก็กำลังงามเนี่ย
อันนี้เน่าเลยครั้งที่แล้วไม่ได้เดินเข้าไปดู
ใช่ มันบางอันมันก็เน่าเนาะ โอ้ย อันนี้อ่อนๆจ้า
พอดี
วันนี้ได้กินเห็ดอ่อนนะเนี่ย สวย ใส่ถุงไปเลยจ้ะ มาเดินป่าอย่างนี้ไม่มีสิทธิ์หิ้วตะกร้าสวยๆเข้ามานะคะ ต้องเอาถุงอย่างเงี้ยถนัดที่สุดละ ตัดก่อน ฮะ
อดเก็บไม่ได้ย่าจะชูผักเต็ม
หญ้าเจ้าชู้เต็มขาค่ะ ดูนี่ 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 เห็นไหม ยังไม่ทันไรเลย ขึ้นมาเต็มขาเลย แมวมาช่วยเก็บ มาช่วยกันเก็บเร็ว มาเหอะ มาเหอะ มาช่วยกันเก็บทางนี้
หนูไม่เอาคลิปนะ แต่ช่วยเก็บได้
เดี๋ยวค่อยเข้าไป เออ มา มาเก็บให้หน่อย ให้ ให้แมว ยู เอส เอ มาช่วยเก็บหน่อย ต้องคนหนึ่งเก็บคนหนึ่งถ่าย มันถึงจะสวย
มา ขอเข้ากล้องเอ่อคอน
อ่ะ
ยู เอส เอ หน่อย
<laughs> อ่ะ ไป ตัดเลยจ้ะ สะออนอยู่นะ ขอนนี้น่ะ งามงาม จับถนัดไม่มีดพี่
<laughs> โอ้ย
เนี่ยสวยอยู่
อุ๊ย <chuckles>
อ่ะถุงใส่เข้าไป
เปียกฝน
ใช่มันฉ่ำฝนมากเลยเนาะ อ่ะ ตัดเลยพี่จะถ่ายเอา location กว้างๆ แต่ทุกคนอย่าหานะ ขอสงวนลิขสิทธิ์นะคะ มุมนี้ <laughs> จุดนี้ขอสงวนลิขสิทธิ์ค่ะ <laughs>
อย่าถามนะคะห้ามถาม
อย่าถามนะคะ อย่าถาม <laughs> เพราะฉะนั้นกว่าเราจะเจอมันต้องมุดป่ากันสุดฤทธิ์
โอ้ย
อ่ะ
หนาม เดี๋ยวเด้อท่านผู้ชม
หนาม ค่อยๆค่อยๆเอาเอาเอาหนามออกก่อน
ดูย่าเจ้าชู้
เอาไม้
<chuckles>
เอาไม้ ไอ้นั่นฟาดเอาหนามออกก่อนไหม
อย่าอย่า
อันนี้เราจะถ่ายกันสดๆเลยวันนี้ อ่ะ ถ่ายยาวๆเลยค่ะ ไม่มีการตัดต่อ ช่วยกันเก็บช่วยกันถ่าย
โอ้ งาม
งามขอถ่ายรูปกันแมวพี่ขอถ่ายรูปกัน
อืม
ตรงนี้มันจะเป็น มันจะเป็นป่าดอกกุหลาบนะทุกคนเนี่ยเห็นไหม ต้องเคลียร์พื้นที่ก่อนไม่นั้นโดน โดนหนามกุหลาบข่วนนะเนี่ย แล้วก็มีขอนเห็ดอยู่ตรงด้านล่างนะเนี่ยต้องเคลียร์พื้นที่ก่อนที่เราจะเก็บ
เคลียร์แบบอนุรักษ์นะคะพี่น้อง
<laughs>
<chuckles> ต้องเคลียร์
เคลียร์แบบอนุรักษ์
เคลียร์แบบอนุรักษ์
ใช่ แต่วันนี้ป่าสวยนะทุกคน ป่าชุ่มชื้นมาก โอ้โห ชุ่มน้ำชุ่มฝน เห็นไหม งามงาม สวยมาก อันนี้รออีกสองสามวันเรามาอีกไหมเนี่ย <laughs> เพราะว่าดอกอ่อนๆมันขึ้นเยอะมากเลยนะเนี่ย โอเค ตัดวาง ตัดวางนะคะ อันนี้ก็ดึงขึ้นเลยก็ได้ แล้วเดี๋ยวค่อยเก็บใส่ถุงทีเดียวเนาะ อ่า สวยมาก วันนี้ได้กินเห็ดอ่อนๆนะทุกคน แมวเดี๋ยวให้แมวตัดตรงนั้นให้พี่แล้วกัน เพราะแมวอยู่ฝั่งนั้น สวย อ่ะ ยาวๆเลยค่ะ แมวตัดเลยตรงนั้น
งาม
วางเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาถุงมาใส่ อุ้ย เห็ดร่วง
ว้าว Looks so beautiful.
สวยงามจ้ะ สวยงาม วันนี้ไม่ได้ไปตัดเห็ดหลินจือนะคะ เรามาตัดเห็ดนางรมสีทองกันค่ะ
Oops.
เยอะอยู่เนาะ จุดนี้เยอะอยู่นะ
เยอะๆจะได้ฝนลง
เออ อันนั้นก็ล้วงเข้าไป
ไม่งั้นจะงามกว่านี้
โอ้ ดูเห็ดข้างในดอกนั่นน่ะ มันชุ่มน้ำจนแบบไม่เห็นลายของมันนั่นน่ะ สวยงามจ้าใส่กระเป๋าเลย
สวยนี่ดอกนี้ วันนี้เหลือเหลืออีก
วันนี้นี่ได้เก็บได้เท่าไหร่เดี๋ยวจะเอาไปให้วัดหมดเลยนะ เพราะว่าที่วัดก็เห็ดหมดแล้ว ของเราก็เก็บไม่มีที่เก็บแล้วจ้ะ เต็มตู้
นี่ก่อนหนึ่ง
เต็มตู้เย็นหมดแล้วที่บ้าน อืม ดูทากสิ มันยังขึ้นมาอยู่นะเนี่ย อะ เขี่ยออกไป <laughs> คนหนึ่งถ่ายคนหนึ่งเก็บนะ ช่วยกันนะวันนี้ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปต่อกันอีกหลายที่อยู่นะคะ วันนี้น่าจะปีนสักสองเขานะวันนี้นะ วันนี้อากาศดีด้วยไม่ร้อนมากเนาะ เห็นไหมสวยมาก สวยมาก เรามาแต่เช้าเลยนะวันนี้อะ ออกบ้านตั้งแต่เจ็ดโมงเช้า
มาปลุกขวัญ ยู เอส เอ ค่ะ
<laughs>
แมว
เออ
แมว ยู เอส เอ มาปลุกขวัญโอ้ ยู เอส เอ ไปเก็บแพะ
<laughs> มาปลุกกันแต่เช้ามาเก็บเห็ดนะวันนี้นะ โอเค จุดนี้ก็น่าจะได้แค่นี้อะ เดี๋ยวเราจะไปต่ออีกจุด
เนี่ยเนี่ย facing back เอา facing back ก่อน
เอาเหรอไม่เอาอ่ะ
ไม่เอาใช่ไหมเออไม่เอาแล้วไม่เอา
อืม ใช่สีมันซีดกันต่อจ้ะทุกคน
ลุย
วันนี้ต้องเช็คตัวเองดีๆนะเวลาออกป่าเนี่ย
ไปไปขึ้นไหมทางนั้นหญ้าเจ้าชู้เยอะนะ บอกไว้ก่อน
ไปเถอะไหนๆมันก็เต็มกางเกงแล้วย่าเจ้าชู้
ไป เต็มเลย
ขึ้นไปเถอะ เดี๋ยวเราค่อย
น้ำกุหลาบ
เก็บออกทีเดียว
น้ำกุหลาบต้องไหม
หนามกุหลาบก็เยอะทุกคนเอ้ย โอ้ย โอ้ย ตายละหนามกุหลาบ มันมาเกี่ยวเอากางเกงเรา
ไหวไหมไหวไหมเฮ้ยนี่มันน่าดูนะเนี่ย
ฮะ
เนี่ยมันน่าดูนะนี่
<laughs> ไปขึ้นไปโลด
ไหวไหม อุ้ยอุ้ยลื่น
หวัง หวังว่าไมโครโฟนพี่จะใช้งานได้นะ
มา
พี่จะลงอีท่าไหนเนี่ย
อย่ากลิ้งลงก็แล้วกัน
เพราะว่าวันนี้มันทางมันลื่นนะทุกคนเนี่ย มันแฉะ มันแฉะ มันแฉะ
เนี่ยกว่าจะได้ภาพสวยๆให้ท่านผู้ชมดู
ใช่ใช่มันแฉะ
มาค่ะจับมา
ป้าดแมวเราขึ้นไปได้ยังไงนี่
อ๋อ ต้อง balance ตัวเองให้ดีๆ
อึ๊บ เอาคนแรงเยอะ จุดต่อไปก็มาลุ้นกันนะ มีลุ้นทุกจุดนะคะทุกคนเอ้ย
ไอ
ตาก็มองหาเห็ดไปด้วยนะทุกคน
ที่แน่ๆย่าเจ้าชู้ไม่ต้องลุ้น
หญ้าเจ้าชู้เยอะมาก ปาโถปะโถปะโถ อันนี้นี่คือ
ไหวไหม
ทางเข้านี่แบบว่า เถอะนะเข้าไปเถอะนะไม่ต้องเคลียร์พี่พี่มุดเอา พี่มุดตาม
เอามา
มันลำบากก็อีตรงที่ว่า ไอ้ดอกกุหลาบมันเยอะ ป่าดอกกุหลาบมันเยอะ แล้วก็หญ้าเจ้าชู้มันเยอะ จุดนี้นี่ ไหนละขอนเห็ด
เนี่ยมันไม่ขึ้น <laughs> มันไม่ขึ้นเนี่ยมันเคยขึ้นตรงนี้
ไหนละขอนเห็ด
เนี่ยขอนนี้มันเคยขึ้น
อืม
แล้วก็ขอนนี้ โอ้ยรอยกวาง มาหาเห็ดหรือมาหาเห็บเนี่ย
มาสำรวจขอนเห็ด โอ้โห จุดนี้นี่โหดนะเนี่ย เท่าที่เดินเขามาเนี่ย คือมุดเข้ามาแบบ มันไม่มีทางเดินเข้านะ เรามุดเข้ามากันเลยนะ
มันจะ
บรรยากาศเนาะ
เนี่ยต้นนี้ก็ไม่ขึ้น ต้นนี้ต้นแอม โอ้ยมีแต่รอยกวาง
เดินเดินตามรอยกวาง
ตามรอยนี่แหละไปดูเห็บเอา
เดี๋ยวก็โดนเห็บกวางนะ นะทุกคนเอ้ยดูบรรยากาศในป่านะคะ ลงละมุมเลยนะ
<laughs>
ระวังถลายลื่นลงห้วยนะ
เนี่ยแหละ <laughs> กลัวอยู่นี่
เนี่ยพี่
เดินจนไปทางแล้วตรงเนี้ย
ฮะ ตายแล้ว
เหี้ย ไหวไหมมา
ได้อยู่ โอ้ย
เอานี่มา
<laughs> สงสัยต้องยื่นกล้องให้แมวก่อนละ
มา ไหวไหม
โอ้โห
เอานี่
มา เอานี่มา
<laughs>
อึ๊บ โอ้โห แรงดีมาก <laughs> ผลงานย่าเจ้าชู้ เต็มแข้งเต็มขาจ้ะ
ดูแขน
เพราะว่าลุยสุดๆแล้วดู
โอ้ my god
เออ
สุดยอดเลย
ดูดูของพี่สิ ของพี่ก็เต็มเลยนะนะ เดี๋ยวขึ้นไป
โอ้ยเหงื่อ
จับกล้องให้พี่ เนี่ย ดูนี่ก่อน ย่าเจ้าชู้
เต็ม
ผลของการลุยป่า โอ้ยหนอ
มัน
เดี๋ยวค่อยไปแกะออกนะ ไปเราไปต่อ
มันจริงๆ
มันจริงๆ
ไม่ได้เห็ด
สรุปจุดนี้ ไม่ได้เห็ดแต่ว่าได้ย่าเจ้าชู้มาเต็มแข้งเต็มขาจ้ะ <laughs> แกะออกแกะออกแกะออกย่าเจ้าชู้ออก อันนี้คือ งานใหญ่เลยนะเนี่ย แกะย่าเจ้าชู้ออกขาเนี่ย ไปช่างมันเถอะเดี๋ยวออกป่าแล้วค่อยไป แกะต่อ โอ้ยเต็มตัวเลยจ้า
คอยซื้อไหนวีได้นั่น
<laughs> กอใหญ่เลยนะเนี่ย
เป็นต้นเลย
เจออีกแล้วเหรอ ตอนนี้เราจะไปจุดที่สองกันนะทุกคนนะ มีลุ้นอีกค่ะ มีลุ้น เห็นแต่ไกลค่ะ จุดที่สองทุกคน เข้าไปเลยจ้า เห็นเหลืองๆแต่ไกลจุดนี้ หวังว่าจะสวยนะคะ ไปเข้าไปกันเลยทุกคน มันเห็ดช่วงหลังฝนเนาะ ช่วงนี้มันเข้าหน้าร้อนแล้วก็เห็ดมันเน่าเยอะมากๆเลยนะ เสียดายมากๆเลย ก็ลุ้นกันเป็นจุดๆไปนะคะทุกคน สวยไหมแมว จุดนี้สวย ให้น้องแมวตัดโชว์สวยหน่อย สวยมากช่อเบ้อเร่อเลยค่ะ จุดนี้สวยงาม จะให้ดูช่อนี้ สวยงาม ดูข้างหลังเขาเนี่ย เห็ดนางรมสีทอง สวยมาก เวลาเก็บเห็ดได้เนาะก็ดมดูด้วยนะคะ make sure ว่าเป็นเห็ดนางรมสีทองนะคะ กลิ่นเขาจะหอมๆเนาะ ไปเก็บไปเลยค่ะช่อนี้ เดี๋ยวให้ทุกคนดูเห็ดเน่า <laughs> ไม่มีใครมาเก็บตรงนี้นะ เน่าไปหมดเลย แล้วก็นี่ มีขึ้นอ่อนๆมาตรงนี้ จุดหนึ่ง อ่ะ ดึงเอาแล้วกันนะ อันนี้นะ เพราะว่าเรามีอยู่แล้วบางส่วนก็เอาเห็ดน้อยไป เนี่ย ตรงเนี้ยเห็นไหม เน่าไปหมดเลยค่ะทุกคนเอ้ย เสียดายมาก มาเอาเข้าไม่ทันเนาะ เนี่ยใช่หมดเลย เน่าคาขอนหมดเลยค่ะ เดี๋ยวขวัญให้ดูนะคะว่า ตรงนี้ได้เห็ดประมาณไหนเนาะ ก็อยู่ประมาณนี้นะทุกคน นี่นะคะ ก็ยังถือว่าไม่เยอะเท่าไหร่เนาะ แต่ก็ยังพอได้อยู่นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวให้ดูค่ะ นี่จ้ะ ขออภัยด้วยนะ ขวัญไม่ได้หิ้วตะกร้าข้าวนะ เพราะว่าเดินป่ามันจะค่อนข้างลุยเนาะ เพราะถือตะกร้ามันไม่ถนัด แต่ก็ได้เยอะนะคะ คลิปนี้ เดี๋ยวขวัญจะขอปิดคลิปนี้ก่อนนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมกันนะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเรามาลุ้นกันจุดต่อไปนะคะ ว่าจะเจอเห็ดเยอะหรือเปล่านะคะ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า เดินขึ้นเขา จุดนี้นี่คือเป็น เป็นจุดที่สูงนะเนี่ย เนาะ สูงมาก จุดนี้สูงมาก แต่ก็เดินตาม trail นะทุกคนนี่ เรามี trail สีแดงๆ เป็น mark สีแดงๆอยู่เนาะ